ก็ อธิบายเมื่อกี้นี้ตรงตรงตรง ช่วงนิ้วสุยนะอธิบายไปไปหนึ่งอันแล้วตรงนี้ก็เป็น ในลักษณะพื้นที่พิเศษเหมือนกันนะครับ คือ คนใหม่อาจจะงงนิดหน่อยแต่ว่าฟังไปก่อน นะแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆไปเรียบเรียงเอา ในการทำสมมุติเราเราซื้อเคล็ดชิ้นหนึ่งไปไว้ตั้งที่บ้านอาจารย์บอกว่าตั้งแล้วมั่งคั่งตั้งแล้วอะไรนั้นเป็นเคล็ดหนึ่งชิ้น นึกออกไหมเออแต่ว่าเวลาถ้าอาจารย์ทำในพื้นที่ใหญ่เนี่ยในสเกลใหญ่เนี่ยเราเรียกว่าค่ายกล เพราะว่าอาจารย์ทำทั้งหมดเนี่ย เพื่อให้เป็นเคล็ดหนึ่งชิ้นของพื้นที่ นะไม่ว่าจะเป็นบ้านวัวเดี๋ยวเราจะไปเป็นที่สุดท้ายไปอธิบายเรื่องการใช้พลังการบริหารพลังในบ้าน อันนั้นก็เป็นหนึ่งหนึ่งค่ายกลใหญ่ๆตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งค่ายกลใหญ่เหมือนกันตรงพีระมิดที่ป๋าพาไปดูนั่นก็เป็นเป็นอีกหนึ่งอันเหมือนกัน ซึ่งแต่ละอันเนี่ยเหมือนเหมือนเครื่องผลิตพลังงานซึ่งทำงานต่างหน้าที่กัน ตรงพีระมิดนั่นมีหน้าที่ในการเชื่อมเอาพลังแปดและเก้ารวมกันแล้วก็ส่งพลังกลับมาที่ที่รีสอร์ทของชื่อบ้านภูเขา นะตรงบ้านวัวนั่นคือการทำให้พลังความมั่งคั่งมันขยายตัวแล้วก็ มั่นคงแข็งแรง แล้วเก็บไว้ใช้ตลอดตลอดเวลาตลอดกาลนะ ส่วนตรงปีกยักษ์จันทร์ก็เป็นเป็นพลังของความสำเร็จ ของ เอ่อความรุ่งเรืองที่มาพร้อมๆกัน ส่วนตรงน้ำประตูเมือง ที่เราอาบน้ำมนต์กันก็คือเป็นพลังก่อนกำเนิดเป็นต้นทางของพลังทั้งหมดที่ เข้ามาแล้ว ควบคุมเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ตามความปรารถนาเรา ตรงท้องมังกรที่มีฟิตเนสอยู่เป็นความมั่งคั่งของการสะสมของทำให้เกิด การเงินที่เพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็การเงินที่แข็งแกร่ง เหมือนกับฟิตเนสหมายเลขแปดที่ท่านอาจารย์ทำไว้ให้มีตะข่ายดักทรัพย์ สามอันเพื่อดึงเอาความมั่งคั่งจากท้องมังกรมาเก็บไว้ เนี่ยเราจะเห็นว่าแต่ละจุดเนี่ยมันจะมีมีเรื่องมี story ของมันตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้เป็นการเปิดมิติของพลังเพื่อดึงพลังฟ้าลงมา เราจะจำได้ว่าอันเนี้ยถ้าอาจารย์ทำเสร็จไว้สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ค่อยเปิดใช้ นะท่านอาจารย์เลือกเปิดไอ้กรอบเนี่ยไอ้เขาเรียกอะไรนะญี่ปุ่นเรียกเสาธุรกิหรืออะไร เออมันในความเชื่อของญี่ปุ่นก็คือมันเหมือนกับมิติประตูของมิติอย่างหนึ่งเหมือนกัน นะแต่ในทางความเชื่อของจีนเนี่ยมันคือเสาห้ามังกร เราจะเห็นมันมีเสาห้าต้นข้างๆสอง สองแล้วก็เสาต้นใหญ่ที่เป็นประตูหนึ่ง อาจารย์เรียกว่าห้ามังกร คือรากเหง้าวัฒนธรรมญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยมันมันมันเหมือนกัน เพียงแต่ว่าญี่ปุ่นเขาพยายามจะหนี ฉีกหนีความเป็นจีนเขาก็เลยไม่เอาสัญลักษณ์รูปมังกรเข้ามาใส่ นึกออกไหมประตูไอ้เนี้ยกับ ซุ้มประตูจีนน่ะมันเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าญี่ปุ่นมันไม่มีมังกรแค่นั้นแหละ เออ เพราะว่าเขาก็มีความเชื่อว่าญี่ปุ่นมันก็คือฮั่น จริงๆมันมีความเป็นเป็นจีนแท้มากกว่าจีนปัจจุบัน เพราะจีนปัจจุบันเนี่ยมันมันเป็นชนเผ่าที่มันผสมพวกมองโกเข้ามาพวก อ่า แมนจูใช่มันก็เลยจะเพี้ยนเพี้ยนไปนิดหน่อยแล้วนะจีนที่เป็น original เลยก็จะอาจจะมีอยู่ที่ ญี่ปุ่นนะก็วัฒนธรรมหลายๆอย่าง ประมาณนี้ นะอ่ะทีนี้มาพูดถึงไอ้เสาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าทิศทางเราพูดถึงก่อนพื้นที่ข้างหน้านะที่เขากางเต็นท์ไว้เนี่ยพรุ่งนี้เขาจะทำไซกีตอนนี้คือพื้นที่ที่เราเรียกว่าแพะหยาง เหตุผลที่เราเรียกว่ามันเป็นแพะหยางคือสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เรามามาพื้นที่นี้ใหม่ๆเนี่ย โซนเนี้ยมันจะมีบ้านคนเลี้ยงแพะอยู่ แล้วมุมมุมตรงนั้นน่ะ มุมตรงถนนที่เราขับเข้ามา เขาจะเอาต้นไม้อะเวลาเขาตัดต้นไม้เขามาวางไว้ นึกออกไหมเขามามาสุมๆเหมือนจะทิ้งไว้อะ แล้วแพะมันก็จะมารวมเหมือนกลางวันมันก็จะอยู่เต็มเนี่ยมันกินมันนอนอยู่ตรงเนี้ยทั้งคืนมันกลับบ้าน มันก็เป็นที่ที่มีแพะอยู่ อ่าซึ่งเวลาอาจารย์มาเห็นอาจารย์เขาก็เออพื้นที่ตรงนี้มันโอเค แต่ว่ามันจะโอเคได้คือเราต้องควบคุมถนนทั้งหมด เมื่อเมื่อกี้นี้ย้อนกลับไปพี่รอนอธิบายเรื่องของเส้นทางการมาของพลังหนึ่งเส้นคือหนึ่งร้อย นะถ้ามีหลายๆเส้น ยิ่งดี นะครับอย่างเช่น ถ้าเป็นวงเวียนที่มีมีถนนมากกว่าสี่สาย ห้าสายขึ้นไปอย่างเนี้ยจะเริ่มเป็น พื้นที่ที่ มีการค้า พิเศษเรานึกอยู่อย่างห้าแยกลาดพร้าว ห้าแยกปากเกร็ด ใช่ไหมแถวในเมืองก็มีวงเวียนโอเดียนวงเวียนใหญ่ อะไรที่มันเป็นวงเวียนแล้วยิ่งมีมากกว่าสี่ มันเป็นการชุมนุมของพลังพลังมันจะวิ่งมารวมกัน นะ ตรงนี้เองก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ถ้าเรา ถนนเมื่อกี้นี้ที่เรามาจากจากเราเข้าห้องน้ำแล้วเราวิ่งมาเนี่ย มันมีทั้งหมดถนนนะแปดสาย ซึ่งมันเป็นถนนเดิม ของรีสอร์ทนะมันจะมีเส้นหนึ่งที่วิ่งมาจากลานจอดรถผ่านหน้าบ้านอัญมณีมาหนึ่งเส้น เส้นที่วิ่งเข้าข้างรีสอร์ทท่านหน้าซุ้มรีสอร์ทหนึ่งเส้น พอเข้ามาตรงป้ายที่เช็คอินก็มีเส้นหนึ่ง แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งเข้ามาใช่ไหมอ่า แล้วก็มาจากกรงยีราฟมีเส้นหนึ่ง จริงๆอ่ะมาจากตรงที่เราจอดรถเข้าห้องน้ำเมื่อกี้ ก็มีถนนอีกเส้นหนึ่ง นะแล้วก็รวมถนนเส้นหลังนี้ที่วิ่งโอบนี้อีกหนึ่งเส้น เห็นไหมถนนมันเยอะมากเพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านมันมีถนนไปหมดเลย แต่ว่ามันวิ่งมารวมกัน ตรงตรงลานด้านหน้า นะอันนั้นก็คือเป็นตำแหน่งที่มีถนนมารวมกันละแต่ถนนสายเมนที่มันเข้ามาหน้ารีสอร์ทแล้วมันวิ่งตรงมาที่ที่พื้นที่นี้นะ แนวถนนเนี่ยมันเป็น ทิศทาง หนึ่งสามห้า สามหนึ่งห้า นะมันเรียกว่าฟ้าดินบรรจบ ไปวัดเลยตอนแรกพี่รองก็ไม่เชื่ออาจารย์อาจารย์ชี้บอกว่าเนี่ยไปวัดดูดิมันใช่ ไม่เคยเห็นอาจารย์พกเข็มทิศไง ก็ไปวัดดูเออมันใช่ด้วยเว้ย อาจารย์เขาก็คำนวณดูว่ามันเป็นเส้นทาง นะ ตอนแรกเนี่ยพื้นที่ถ้าถ้าพื้นที่นี้เป็นบ้าน มันจะต้องสร้างหันหน้าไปหารีสอร์ท เพราะว่าถนนน่ะมันจะวิ่งเข้ามาหาบ้าน นึกออกไหมมันจะกลายเป็นบ้านหมายเลขสี่หลังบ้านจะเป็นตะวันออกเฉียงใต้ หน้าบ้านจะเป็นตะวันตกเฉียงเหนือ ลักษณะมันจะเหมือนกับปีกจักจั่นเมื่อกี้ที่พี่รอนพาไปดูพอมันมีถนนวิ่งเข้ามาปุ๊บมันเป็นเนินแบบนี้ รวมพลังหกเจ็ดสายวิ่งเข้ามาเป็นเส้นเดียว แล้ววิ่งเข้ามาถ้ามันเป็นที่ราบมันจะกลายเป็นพิฆาต ที่เราเรียกว่าทางสามแพร่ง นึกออกไหมอ่ะเหตุผลที่ทางสามแพร่งมันไม่ดี คือมันมีพลังวิ่งมาปะทะแรงเกินไป มันก็ทำให้น้ำตรงนั้นมันขุ่นมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ นะแต่ทางสามแพร่งอ่ะถ้าเราใช้เป็นมันมีประโยชน์มากเพราะมันมีพลังมาตลอดเวลา และพลังมันเยอะ เราก็ยกพื้นที่ขึ้นมาพื้นที่ตรงนี้มันสูงอยู่แล้วใช่ไหมเวลาพลังมันมาแรงๆมันก็จะชะลอขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เข้าบ้านเราได้ ตลอดเวลา อันนี้เป็นมงคลแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวว่าพลังมันจะไหลกลับไปเพราะว่ามันมีถนนอีกเส้นหนึ่งโอบหน้าพื้นที่เป็นรูปเข็มขัดหยก เหมือนกับสายน้ำที่ปีกจักรจันทร์เมื่อกี้พี่เราอธิบายมันมีถนนล็อกไว้ เพราะฉะนั้นเวลาพลังมันเข้ามาแล้วปุ๊บมันไหลกลับไปไม่ได้มันจะค้างอยู่ มันถึงเป็นพื้นที่ที่เป็นมงคล ก็เหมือนกันอาจารย์เคยยกให้ลูกศิษย์เหมือนกัน แต่มันลีลาเยอะอาจารย์ก็เลยยึดคืน คือให้แล้วคำเดียวถ้าเอาเอาไม่เอาปุ๊บยึดคืนแล้วไม่ให้แล้ว เพราะไม่ให้แต่ก็บอกงั้นเอามาให้ให้กับลูกศิษย์หลายๆคนได้ใช้แล้วกัน ก็เลยเปิดมาเป็นพื้นที่ทำแซกีแต่ว่า ทีนี้พอทำแซกีแล้วมันคนเยอะไอ้พลังหกสายนั้นมันไม่พอละ มันจะต้องเป็นพลังฟ้า นะท่านอาจารย์ก็เลยทำไอ้ประตูแดงเนี้ยเป็นพลังฟ้า รับเอาพลังลงมาแนวแนวของพลังมันมีแล้วมันเหมือนรันเวย์มันมีทางวิ่งของพลังมาแล้วซึ่งเป็น หนึ่งสามห้าสามหนึ่งห้า นะแค่เหลือแค่เราเปิดมิติประตูนี้ ในวันที่มันถูกต้อง วันนั้นที่ท่านอาจารย์เริ่มเลิกทำพิธีตรงนี้ อาจารย์เลือกวันที่ ดาวมันเรียงกันดาวหนึ่งดาวหกดาวแปดมันเรียงกันอาจารย์เรียกว่าฮกลกฟิว นะอ่าวันทำพิธีเราก็มาทำพิธีเปิดประตูตรงนี้แหละพอเปิดประตูเสร็จปุ๊บลมมันก็จะวิ่งเข้ามานะถ้าใครอยู่วันทำพิธีจะเห็นว่าลมพัดเข้ามา สักพักหนึ่งมันก็จะพัดกลับออกไป ที่ประตูเดิม นะอันนี้คือวันที่ท่านอาจารย์ทำพิธีตรงนี้ก็เปิดมิติไอ้เท่ากับว่าตรงนี้มันเป็นพลังฟ้าเป็นประตูดาวเหิน ดึงเอาพลังหนึ่งหกแปดลงมาในพื้นที่ นะครับพอพลังมาปุ๊บเข้าไปตรงนู้นเป็นศูนย์กลางของพลัง ท่านอาจารย์ก็ทำค่ายกลล้อมไว้เป็นสนามเด็กเล่น ให้เด็กๆมาเล่น ซึ่งการแบ่งพื้นที่เนี่ยมันจะแบ่งตามธาตุของพื้นที่พอดีเลย นะไอ้ป้ายตรงนั้นนะคือจุดศูนย์กลาง พลังพอมันมาจากฟ้าปุ๊บมันไม่รู้ทิศมันยังไม่รู้ทิศเราต้องมาสอนให้มันกระจายพลังไปตามทิศก่อน ซึ่งเขาก็ทำสัญลักษณ์ติดไว้ ว่าอันนี้นะสีนี้อันนี้สีนี้อันนี้สีนี้ แล้วมันก็จะเรียนรู้ทิศไปนะ ทีนี้ ที่เราสอนไว้ที่นี่ก่อนคร่าวๆเดี๋ยวไปบ้านนู้นจะได้ไม่งง คือทิศต่างๆเนี่ยมันคือความปรารถนาของเราทั้งหมดนะ เก้าอย่าง ตรงกลางเนี่ยพลังมันจะเริ่มจากตรงกลางรวมกันที่ตรงกลางก่อนตรงกลางเป็นหมายเลขห้า ตรงกลางนี่คือเรื่องสุขภาพ ความแมทชัวร์คือคือการมีวุฒิภาวะของเรา นะ การที่มีวุฒิภาวะการที่มีสุขภาพแข็งแรง เห็นคนโบราณเนี่ยเวลาจะแยกออกไปตั้งครอบครัวได้เนี่ยคุณจะต้องมีวุฒิภาวะคุณต้องสมบูรณ์ ทั้งปัญญาทั้งสุขภาพ ทั้งความเป็นผู้ใหญ่ ถึงจะแยกออกไปตั้งครอบครัวได้เพราะฉะนั้นตรงกลางเนี่ยคือจุดเริ่มต้นต้องมีก่อน บ้านไหนที่ตรงกลางเป็นส้วมบ้านไหนที่ตรงกลางเอ่อแหว่งเว้าหายไปหรือเสียหายเนี่ย มันจะทำให้เด็กในบ้านนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีวุฒิภาวะ ไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ จะทำให้คนในบ้านโดยรวมสุขภาพเสียหายนะเพราะว่าตรงกลางเนี่ยเป็นเรื่องของสุขภาพ มันเป็นดาวห้าที่อยู่ประจำที่ ดาวห้าเนี่ยเป็นดาวที่เป็นอัปมงคลตลอดเวลา นะครับจะเป็นเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ เกิดเรื่องแบบปัจจุบันทันด่วน อยู่ตรงกลางพื้นที่บ้านทุกหลังมีเหมือนกันหมด หลังจากนั้นพลังมันก็จะเรียนรู้ตามทิศทางทิศต่อไปก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เวลาพลังมันเคลื่อนที่ไปมันก็จะกลายเป็นหมายเลขหก คือ เอ็น ดับเบิลยู ตะวันตกเฉียงเหนือเป็นเรื่องของผู้ช่วยเหลือของคนสนับสนุนของคน support ฉะนั้นคนเราเนี่ยพอเราจะเริ่มสร้างตัวเนี่ยเราจะต้องมีคนสนับสนุนก่อนไม่ว่าเป็นอากงอาม่าญาติผู้ใหญ่ต่างๆให้ทุนมีคนสนับสนุนเรา เราถึงจะเริ่มตั้งตัวได้เพราะฉะนั้นเฉียนจะต้องมาก่อน เวลาเราทำอะไรก็ตามชีวิตเริ่มต้นมันต้องมีคนสนับสนุนเรา support เราก่อน นะอันนี้คือความสำคัญของทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ถัดไปพอตะวันตกเฉียงเหนือเสร็จปุ๊บมันก็จะย้ายไปที่ทิศตะวันตก หกแล้วก็เป็นอะไรเจ็ดใช่ไหมทิศตะวันตกก็จะเป็นเรื่องของ บริวารของครอบครัว ครอบครัวนี้มันคือครอบครัวใหญ่คือ whole family ไม่ใช่ครอบครัวพ่อแม่ลูกเป็นครอบครัวที่เป็นใหญ่เป็นตระกูล คือสมัยก่อนมันคือบริวารมันคืองานเขาไม่มีไม่มีแรงงานเขาก็เอาคนในครอบครัวช่วยกัน อันนี้คือทิศตะวันตก นะเหมือนกับว่าเริ่มต้น อ่ะพ่อให้ที่มา ไปทำนาทำคนเดียวก็ไม่ไหวก็ต้องมีลูกหลานมาช่วยกัน อันนี้คือคือ step ของมัน นะเพราะฉะนั้นทิศตะวันตกในบ้านเรามันจะอธิบายถึงเรื่องบริวารเราบริวารดีไม่ดีครอบครัวดีไม่ดีมีความสุขไม่มีความสุข อยู่ที่ทิศตะวันตก ถัดไปจากตะวันตกเจ็ดใช่ไหมก็ไปเป็นแปดแปดคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ แปดเป็นทิศของความสำเร็จของความรู้ของปัญญา นะอ่ะ เจ็ดเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของบริวารแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งซึ่งสำคัญก็คือ inner หรือว่าข้างใน ตรงทิศตะวันตกเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์ นะ มันจะมีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียดีๆเกิดขึ้นจากทิศตะวันตก แต่ว่ามันจะตกผลึกแล้วเอามาเป็นความรู้เอามาใช้ได้มันจะต้องมาอยู่ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ฉะนั้นคนโบราณเขาถึงบอกว่ามีความรู้มีทรัพย์อยู่นับแสนใช่ไหมเพราะฉะนั้นปัญญาคือขุมทรัพย์ นั้นในทิศตะวันออกเฉียงเหนือเราถึงใช้เป็นตำแหน่งขุมทรัพย์ นะอ่าเนี่ยทิศตะวันออกหมายเลขแปดนะเพราะฉะนั้นในยุคแปดเนี่ยมันถึงเป็นยุคที่มีพลังมากที่สุด มันคือทั้งความรู้มันถึงความมั่งคั่ง นะอ่าถ้าเป็นเทียบเป็นเด็กในในในทิศเนี้ยมันจะหมายถึงเด็กเด็กอายุน้อยๆเจาะจงไปก็โดยเฉพาะเด็กผู้ชาย พอถัดมาเรามีความรู้เรามีความสำเร็จแล้วเราก็จะมีชื่อเสียง เราจะมีเครดิตมีคนรู้จักเพราะฉะนั้น แปดแล้วก็เป็นอะไรเก้า เก้าอยู่ในทิศใต้ทิศใต้คือทิศของชื่อเสียงของความสำเร็จ มันมีแต่กล่องมันไม่มีตังค์ เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าทำฮวงจุ้ยในยุคเก้ามันได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีแต่กล่องไม่มีตังค์ นะมีแต่ชื่อเสียงมีแต่คนรู้จักแต่ไม่มีเงินเงินไม่ค่อยการเงินไม่ค่อยดีเพราะว่ายุคแปดคือความมั่งคั่งแล้ว อันนี้เก้าคือชื่อเสียงเครดิต คนรู้จัก พอมีคนรู้จักมีชื่อเสียงมีเครดิตมันถึงจะมีธุรกิจมันถึงจะมีงาน ฉะนั้นต่อไปเก้าทิศใต้เหนือก็คือหมายเลขหนึ่งทิศเหนือทิศเหนือถึงเป็นทิศของตัวแทนของธุรกิจของงาน ของรายได้ที่เกิดจากการทำงาน นี่คือทิศเหนือ นะอ่ะพอมีกิจการแล้วใช่ไหมก็เริ่ม มีครอบครัวแล้วมั่นคงแล้วก็มีความรักมีสังคมมีครอบครัว หนึ่งก็ไปเป็นสองสองคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นทิศของความรักความสัมพันธ์ครอบครัวพร้อมสามีภรรยา นะเป็นทิศของผู้หญิงอายุเยอะแม่ อายุเอ่อ เกินสี่สิบสามอ่ะเนี่ยเป็นเป็น เอส ดับเบิลยู หมดแหละ แก่แล้วไงนี่เรียกแก่แล้ว ไม่ใช่หรอกสูงวัย เดี๋ยวพูดแก่แล้วชีช้ำนะ เออ อันนี้ที่นี้ผู้หญิงสูงอายุ เออเนี่ยแหละความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของเรื่องสุขภาพด้วยในบ้านนะจะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ จริงตำแหน่งสุขภาพมีหลายอย่าง แต่สุขภาพใน เอส ดับเบิลยู จะเป็นเรื่องเจ็บป่วยซะมากกว่า อ่ะพอมีมีความรักมีครอบครัวใช่ไหมมีมีมีสังคมมากขึ้นแล้ว สุดท้ายก็คือถ้ามีลูกเนี่ยมีลูกผู้ชายเนี่ยก็แสดงว่า ครอบครัวเนี่ยเจริญ เหมือนว่ามันมีหน่อมันแตกออกไปครอบครัวมันจะใหญ่ขึ้น การมีลูกสาวไม่ได้หมายถึงครอบครัวมันใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นเขาจะถือว่าลูกชายคนแรกเนี่ยลูกชายคนโตเนี่ยเป็นเป็นตำแหน่งทิศตะวันออกคือความรุ่งเรือง มันจะเป็นตัวแทนของความรุ่งเรือง ของการเติบโต นะเพราะฉะนั้นตัวแทนในทิศตะวันหรือว่าความสำคัญของทิศตะวันออกคือความเติบโตความรุ่งเรือง แล้วก็เรื่องสุขภาพเหมือนกัน เนี่ยถ้ามีห้องน้ำในทิศตะวันออกมีห้องน้ำกลางบ้านอย่างเงี้ยก็มั่นใจได้เลยว่าป่วย แล้วป่วยแบบไม่ค่อยหาสาเหตุไม่เจอจะรู้สึกไม่ค่อยสบาย นะอ่ะสุดท้ายพอสมบูรณ์หมดแล้วมีลูกชายแล้วมี มีโบนัสก็มีลูกสาวไว้ดูแล นะในทางฮวงจุ้ยเรียกว่าทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยหรือว่าดาวสี่เนี่ยเรียกว่าโชคเรียกว่าความสำเร็จในชีวิต เรียกว่าชัยชนะสามารถชนะทุกอย่างได้แล้วในชีวิตนี้ประสบความสำเร็จ มันเลยเป็นตัวแทนของดาวเหวินช่างของความสำเร็จของชัยชนะ เนี่ยสี่เนี่ยที่เมื่อกี้เนี่ยที่เราบอกที่ศาลาเหวินช่างเนี่ยสี่คือคือคือความสำเร็จคือชัยชนะของชีวิตถ้ามีหนึ่งมีสี่ด้วยยิ่งยิ่ง ชีวิตยิ่งประสบความสำเร็จ อ่านี่คือลักษณะของของดาวของพลังในพื้นที่พอพลังมันเรียนรู้ปุ๊บมันก็จะมันก็จะกระจายไปตามทิศทางของมัน อันนี้คือนี่คือค่ายกลที่ท่านอาจารย์วางไว้เราเรียกว่าค่ายกลโหลสูงสอนมันก่อนให้มันรู้จักทิศทางของมันก่อน แต่ยังไม่หมดนะอันนี้จริงๆคืออาจารย์บอกป๋าไว้แล้วแต่ว่า ไม่รู้ตอนแรกยังไม่รู้วันแล้วก็ยังไม่รู้เวลาแต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์เขาจะทำพิธีอีกครั้งหนึ่ง คือเลิกที่เขาเปิดประตูเนี่ยมันเป็นหนึ่งหกแปดใช่ไหม เดี๋ยวประมาณวันที่หนึ่งหนึ่งกรกฎาคมมันจะมีดาวสามดวงเรียงกันอีกทีหนึ่งแต่ว่ามันจะเรียงกลับหลังมันจะเป็นแปดหกหนึ่ง นะอาจารย์เขาจะทำหลุมของอาจารย์เองตรงตรงกลางตรงค่ายกลโหลสูง เพื่อดึงพลังฟ้าที่เป็นฮกโลซิลลงมาอีกทีหนึ่งทีนี้มันก็จะสมบูรณ์แล้วมันมีพลังจากข้างนอกเข้ามา เป็นพลังฟ้าแล้วมันก็จะสร้างพลังจากข้างในที่เป็นหนึ่งหกแปดอีกทีหนึ่ง เพื่อเติมกลับเข้าไปแล้วเวลาพลังมันออกไปมันก็จะสมบูรณ์เป็นฟ้าดิน ทั้งมีพลังฟ้าแล้วก็มีพลังดิน ครบ นะเนี่ยในที่ท่านอาจารย์วางแผนไว้ประมาณเลิกยามก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งกรกฎาคมรู้สึกว่ามีประมาณยี่สิบนาที เวลาไม่แน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวฟังไลฟ์อาจารย์อธิบายให้ฟังอีกทีแล้วกัน นี่อาจารย์เพิ่งเพิ่งบอกเวลาป๋าไว้แล้วก็ ตรงนี้เนื่องจากว่าพอมันเป็นตัวแทนของจุดศูนย์กลางของพลัง มันเลยเป็นตัวแทนของดาวทั้งเก้าด้วยเพราะฉะนั้นมันก็มันก็คล้ายๆกับห้องทองคำมันไม่มีมันคือทุกหมายเลขได้หมด แล้วก็ทุกตำแหน่งราศีได้หมดเลยไม่มีชง เป็นพลังที่เหมือนกับ original ลงมายังไม่ได้แบ่งแยก แล้วก็รวบไว้เป็นหนึ่งหกแปด นะอันนี้อาจารย์เขาก็จะทำพิธี เนี่ย อีกครั้งหนึ่งพอทำมันก็จะยิ่งเอาพลังนี้กลับออกไปในพื้นที่ทั้งหมดบ้านภูเขาก็จะได้พลังเพิ่มขึ้นเหมือนมีมีหน่วยส่งสัญญาณเพิ่มขึ้น ตัวรับตัวกลางมันก็จะมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ท่านอาจารย์ทำนะอ่ะทีนี้มาพูดเจาะไปนิดหนึ่งจะได้หลายคนที่เขาจะทำแซกีพวกนี้เขาจะได้เข้าใจว่า ไอ้ตรงพื้นที่เนี้ยมันแตกต่างจากพื้นที่อื่นยังไงนะ คือพลังแปดทุกคนเข้าใจแล้วในยุคแปดถูกไหม แต่บ้านเนี้ยพอเนื่องจากว่าทิศทางออกของพลังมันอยู่ที่ประตูนี้ เพราะฉะนั้นมันเป็นทิศทางที่พลังออกไปแล้วเวลาเราสร้างบ้านเราจะหันหน้ามาหาประตูแดง เพราะฉะนั้นหลุมหลุมที่แซกีบนแพะหยางเนี่ย ท่านอาจารย์เขาตั้งหลุมไว้ในตำแหน่งหก คือเท่ากับบ้านหกบ้านที่เป็นฟ้าดินบรรจบหลังบ้านเป็นสามหนึ่งห้า หน้าบ้านเป็นหนึ่งสามห้าเป็นแนวฟ้าดินบรรจบ นะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นบ้านหมายเลขหกในพื้นที่หมายเลขแปดในเวลาแปด มันก็จะมีตัวเลขห้อยท้ายเป็นหกกับแปด อ่าอย่างสมมติป๋าเนี่ยที่อาจารย์ให้ป๋าทำตรงนี้เพราะว่าป๋าเป็นเลขหนึ่ง อ่าพอป๋าเป็นเลขหนึ่งพอทำไซกีตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็นหนึ่งหกแปดโดยตัวเอง ไม่ต้องไปอาศัยครอบครัวไม่ต้องอาศัยใครแล้วก็ตัวเราเองก็จะเป็นหนึ่งหกแปด ทีนี้พอหนึ่งหกแปดในเวลาเก้ามันก็จะยิ่งเบิ้ลเข้าไปอีก ก็เป็นหนึ่งหกแปดเก้า ไอ้ดาวแปดกับดาวเก้าเนี่ยมันเป็นดาวพิเศษ นะถ้าเราเข้าใจพื้นฐานเนี่ย ดาวหนึ่งเป็นสี ดาวหนึ่งเป็นสีขาว นะดาวสองเป็นสีดำแต่เป็นธาตุดินนะดาวหนึ่งเป็นสีขาวเป็นธาตุน้ำ ดาวสองเป็นสีดำแต่เป็นธาตุดิน ดาวสองเนี่ยในยุคสอง ดีมากมากเพราะว่าดาวสองเป็นดาวหมอเทวดา แต่พอดาวที่มันไม่ได้อยู่ในเวลาของมันเนี่ยมันจะกลายตัวเองเป็นอัปมงคล ฉะนั้นอัปมงคลของหมอคือป่วย เพราะฉะนั้นในบ้านเราทิศตะวันตกเฉียงใต้ทุกหลังเลยไม่ว่าเราจะทำอะไรไม่ทำอะไรก็ช่างมันเรามีผนังเมื่อไหร่เรามีพื้นที่เมื่อไหร่ก็ตาม วัดจากกลางบ้านออกไปในทิศตะวันตกเฉียงใต้ของทุกบ้านเป็นทิศที่มีพลังของของการเจ็บป่วย สแตนบายเสมอ เห็นไหมในบ้านเราเนี่ยเราอยู่เฉยๆเนี่ยกลางบ้านมีพลังของอุบัติเหตุ ทิศตะวันตกเฉียงใต้มีพลังของ การเจ็บป่วย มันรอแค่ว่ากุญแจนั้นน่ะมันครบรหัสแล้วมันก็จะเปิดออก ตามรอบที่มันหมุนไป นะ เนี่ยที่เราเรียกว่าความบังเอิญแต่ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมันสามารถถอดออกมาได้ว่าเมื่อไหร่ที่มันจะเกิดแสดงผลอันนี้ขึ้นมาเพราะมันมันมีเวลาของมันอย่างในแต่ละปีเนี่ยมันจะมีตัวเลข อย่างเช่นกลางบ้านเป็นหมายเลขห้า เรารู้ใช่ไหม อ่ะห้าเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของความเป็นอัปมงคลแล้ว ปีนี้กลางบ้านเป็นหมายเลขสี่ ซึ่งสี่มันน่าจะดี สี่เป็นไม้แต่เป็นไม้ที่ไปเกิดในดินที่ไม่ดี มันก็เลยกลายเป็น ความเห็นผิด การหลงผิด การคิดผิด อันนี้ก็คือพื้นฐานของทุกบ้านมันก็จะแสดงผลด้วยแบบนี้ ทีนี้ขึ้นอยู่ว่าองค์ประกอบในการจัดตกแต่งบ้านว่าเรามีอะไรไปกระตุ้นมัน เช่นมีไม้เลื้อยกระตุ้นหน้าบ้าน มันก็ทำให้เรามีคดีความ มีเหตุที่จะต้องขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่าต้องทะเลาะกัน ตามเวลานั้นๆอันนี้คือตัวอย่างนะจริงๆมันละเอียดได้จนถึงชั่วโมง ในชั่วโมงหนึ่งเนี่ยในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ในหนึ่งวันจะแบ่งเป็นสิบสองราศีเป็นสิบสองชั่วยาม มันก็จะมีหมายเลขของมันเฉพาะ ในแต่ละวันก็จะมีหมายเลขเฉพาะ ในแต่ละเดือนก็จะมีหมายเลขเฉพาะ ในแต่ละปีเหมือนกันในแต่ละยุคเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขมันเรียงกันหมดเลยเป็นห้าหมดเลยอย่างนี้บ้านเรา แล้วเกิดไปทำอะไรแย่มันขึ้นมาปั๊บมันก็มีเรื่องใหญ่ อาจารย์บอกว่าถ้าถึงเวลาที่มันเป็นห้าทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิด สงครามกลางเมือง มันจะเป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงที่นองเลือด นะอันนี้ก็ไปลุ้นเอาไปนับเอาเองเมื่อไหร่มันจะเป็นห้าหมดก็ไม่รู้ นี่ตัวอย่างว่าเขาถึงบอกได้ยังไง นะอ่ะทีนี้กลับมาที่หลุมหลุมมันก็จะกลายเป็นบ้านที่เป็นหมายเลข หกในเวลาแปดเป็นหกแปดอย่างนี้เป็นต้น ส่วนท่านอาจารย์ทำเพิ่มตรงนี้ มันก็จะเป็นเวลาของพื้นที่ตรงนี้ ที่มีหนึ่งหกแปดลงมาอ่าอย่างเนี้ย ก็จะได้พลังพิเศษเพิ่มไปอันนี้คือตัวอย่างในการแก้ไข ที่เฉพาะเจาะจงลงไปว่า ทำอะไรแล้วเพื่อให้ได้อะไร นะอ่ะเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเราไปบ้านวัวแล้วไปดูว่าในการบริหารพื้นที่ในการใช้พื้นที่ภายในบ้านเนี่ยเราจะใช้ยังไงให้มันถูกต้อง ไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะเอายังไงไปนั่งเย็นๆ ทางบ้านก็ไปดู เบอร์วายโวยวาย ตอนเย็นตอนนี้ไปก่อน